พรุ่งนี้ไก่ชิ้นละ10
เพื่อน
บาทจะมีเยอะมากเดี๋ยวให้บ้านนี้สับให้จะโชว์การสับไก่แล้วไก่ตัว
ขายให้ได้กำไร
เขาลดให้ถ้าซื้อ100ตัว พรุ่งนี้ทอดสัก300ตัวดีกว่าว่ะ สับให้ได้ไหม300ตัว มาดูพี่ยาสอน เฮ้ยมาพอดีเลย
จังหวะ
300ตัวตัวละ100ลดให้พี่ยาเท่าไหร่พี่ยาจะทอดขายที่โรงงานพวกนี้อยากให้ทุกคนได้กินของถูกคนใจถึงกับคนใจถึงมาเจอกัน
น่อ๋อ
ก็ขายดีไง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ใครไม่ได้กินไก่ทอด10 บาทนะมาหาพี่ยาเลย
นี่
แล้วอะไรรู้ไหม พรุ่งนี้นะไก่ทอด10 บาทถ้าพี่ยาสอนสับต้องใหญ่มานี่พี่ยาจะสอนมาดู
นี่ ดูสับให้ใหญ่เนี่ยดูเพื่อนดู
ชิ้นละ10 บาท นี่มาดูไหนลูกน้องคนไหนจะสับมาดู10ละ50
นี่ดู
300ตัวคูณ
15,000ครับ
แก๊สเครื่องหมักมันไม่ได้เยอะเรากำไรข้าวเหนียวมาเอาคิดค่าข้าวค่าแก๊สค่าเครื่องหมัก3 3 5 15ได้กำไร 1,500 บาท ฮะ
15,000
15,000
15,000
300คูณ50
โอ้ย กำไร 15,000 บาทคิดง่ายๆคิดแบบ
15,000 หมื่นเดียวพอ
อะไรนะเขาบอก คิดแบบไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องอะไรไม่ต้องไปเน้นเยอะ เอากำไรแค่10,000เดียวพอ
ไม่หมื่นเดียวก็ เยอะแล้ว
5,000 บาทนี่คือค่าลูกน้องค่าลูกจ้างค่านู่นค่านี่ค่านั่น
10,000 บาท
300ตัวพวกนี้พี่ยาจะยกเครื่องทอดมาให้ทอดให้ดูนะแต่พี่ยาว่าทอดกับกระทะดีกว่ามันได้อรรถรส แล้วพี่ยาจะเป็นคนหมัก นะพี่ยาจะเป็นคนหมัก แล้วพี่ยาจะให้เสอแดกทอด เอาเวนแดกจะได้
<laughs>
อันนั้นเพราะครัวนะ
เขาบอก
อ่ะ แล้วพรุ่งนี้พี่ยาจะคำนวณนะ แล้วกำไรเรามาแบ่งกันแบ่งกับใครแบ่งกับใคร เดี๋ยวพี่ยาจะแบ่งให้
พูดไปพี่ป๋องนะพี่ยา
อันนี้เอาด้วยเปล่า 3 หาร 3
เอาครับ
อ่ะ
กำไรแบ่งใครนะ
พี่ยา
เอานี้นะ
<laughs> นี่
คนคลุกแป้ง
กำไรแบ่งใครนะ พี่ยานี่ครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามาอยู่นั่นร้านพี่ญาคนรุมเหมือนเดิมนะไปดูกันนะฮะไปเลยครับไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่ออะไรครับ
เชาเชา Channel
เชาเชา Channel
ชาวชาว Channel
น้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
เชาเชา Channel โอ้ดีเข้ากัน
ดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
ชาวชาว
ช่องใหม่ชื่อเชาเชา Channel
ชาว
จากเทรดเดอร์พาแดก
เทรดเดอร์สายแดก
จากเทรดเดอร์สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่มา Channel
แล้วพูดดังๆเลยเชาเชา Channel ดังแน่นอน
พูดสิคะ
เนี่ยตั้ง
เอาตัวละ100เอาตัวละ100ใช่ไหม พี่ยาลองจับนี้ มาเดี๋ยวพี่ยาลองสับดูตัวละ100มันได้กำไรไหมมีถุงมือไหม
นี่พี่ยาจะ
พี่เอก
ทดสอบการสับเพื่อน
จะสอนได้เหรอวะ
จะสอนการสับ
สับไก่ เฮ้ยแต่เมื่อก่อน
พี่ยาอุ้มมันมาเป็นสวยงามครับ
มันลูกใช่ไหมเอาเขียงมามีดมาพี่ยาสับดูดิ ว่า100เนี่ยมันจะได้สักกี่บาทถ้าเราไปขายชิ้นละ10 บาทพรุ่งนี้พี่ยาจะสอนให้เพื่อนพี่ยาขายนะ คนไหนอยากเรียนสับไก่มาเลยแล้วก็สอนเขาสับ100ตัวสั่งไว้เลย100ตัววันนี้
นี่พี่ยาสอนสับไก่เพื่อน
พรุ่งนี้ไก่ชิ้นละ10 บาทจะมีเยอะมากอย่าให้บ้านนี้สับให้แล้วพี่ยาจะสอนให้เพื่อนพี่ยาทอด
นี่วันนี้พี่ยาจะโชว์สับวิธีการสับนะให้ขายให้ได้กำไร
พี่ยาจะโชว์การสับไก่แล้วไก่ตัว เขาลดให้ถ้าซื้อ100ตัว พรุ่งนี้ทอดสัก300ตัวดีกว่าวะ สับให้ได้ไหม300ตัว มาดูพี่ยาสอน ไปเอาเขียงมาพรุ่งนี้เอาเขียงมามีดมาสับตรงนี้เลยนะ พอเช้ามาลงแผงแล้วสับเลยแล้วหมักให้เขาไปหมักแล้วก็เดี๋ยวพี่ยาจะทอด ให้เขาทอดขายอะเนาะ มา จริงๆแล้วอยากให้สองคนนี้ทอดว่ะ พรุ่งนี้ทอดได้ไหมสองคน
ทำเป็นเบ้าไก่ทอดอะ
เดี๋ยวพี่ยาจะ สอนให้ทอดแล้วก็ช่วยกันสองคนแล้วกำไรแบ่งกันน้อยเก๋มันมีอาชีพของมันอยู่แล้ว เขียงมาเดี๋ยวเขียงมา
สบายสบายทำไม่ทันแน่
เขียงมา
ถ้ายังไม่ได้ราคายังไม่สับ
<laughs>
สับไม่ลง
มีดึงเชียงดึงก่อน
ต้องดูต้นทุนก่อน
ถ้ายังไม่รู้ราคายัง
คำนวณก่อน
ช่างโทรครับมาแล้วนี่
ไม่สับ เฮ้ยมาพอดีเลย
จังหวะ
300ตัวตัวละ100ลดให้พี่ยาเท่าไหร่พี่ยาจะทอดขายที่โรงงานพวกนี้อยากให้ทุกคนได้กินของถูก2 นาที
เนี่ยชั่งกิโลชั่งน้ำหนักก่อน
ไป
คนใจถึงกับคนใจถึงมาเจอกัน
นี่อ๋อ
ก็ขายดีไง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ใครไม่ได้กินไก่ทอด10 บาทนะมาหาพี่ยาเลย
นี่
แล้วอะไรรู้ไหม พรุ่งนี้นะไก่ทอด10 บาทถ้าพี่ยาสอนสับต้องใหญ่มานี่พี่ยาจะสอนมาดู90
นี่
บาท
90 บาท
คิดแบบไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องอะไรไม่ต้องไปเน้นเยอะ เอากำไรแค่10,000เดียวพอ
ไม่เหมือนเดียวก็ เยอะแล้ว
5,000 บาทนี่คือค่าลูกน้องค่าลูกจ้างค่านู่นค่านี่ค่านั่น
10,000 บาททำอะไรได้
300 ตัวพรุ่งนี้พี่ยาจะยกเครื่องทอดมาให้ทอดให้ดูนะแต่พี่ยาว่าทอดกับกระทะดีกว่ามันได้อรรถรส พรุ่งนี้นะใครมาตลาดดินเอ้ย ตลาดพี่
พี่ยา
<laughs> พี่ยาคนลุม
ญาคนลุม ไก่ทอด300ตัวชิ้นละ10 บาทนี่นะชิ้นอย่างนี้เลยนะ แล้วพี่ยาจะเป็นคนหมัก นะพี่ยาจะเป็นคนหมัก
ครับแล้วใครขายครับ
แล้วพี่ยาจะให้เสอแดกทอด เอาเวนแดกจะได้
<laughs>
อันนั้นเพราะครัวนะเพราะ
เพราะครัวเก่า
ครับผม
ครัวนะ
อ่ะ แล้วพรุ่งนี้พี่ยาจะคำนวณนะ แล้วกำไรเรามาแบ่งกันแบ่งกับใครแบ่งกับใคร เดี๋ยวพี่ยาจะแบ่งให้
พูดไปพี่ป๋องนะพี่ยา
อันนี้เอาด้วยเปล่า 3 หาร 3อ่ะ
เอาครับ
กำไรแบ่งใครนะ
พรุ่งนี้หนูจะนี่เลยนะ
พี่ยา
เอามื้อชี้นะ
เดี๋ยวผมเป็นคนคลุกแป้งเลย
<laughs> นี่ กำไรแบ่งใครนะ พี่ยา
พี่ยาครับ
นี่
พาเมียมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
นี่
นี่เพื่อนๆดู
ต้อง
พี่เอกเนี่ยมันขาย10 บาทมันก็ไม่ได้กำไร
10 บาท อัน
สอนให้มันขาย10 บาทมันไม่
นี่ 20
มันไม่ขาย
เสียง เขาป่ะ
แล้วอะไรมันไม่ต้องมานั่งย่าง
พี่โทษครับ
ย่างมันช้า ทอดนะมันไว แล้วพรุ่งนี้มึงอะตาไอ้เจ๊ขายไก่ทอด
นี่เพื่อนๆ
คนสับได้กี่บาทคะ
คนสับพี่ยาให้เลย300 บาท คนสับเอาไหม300 บาท
เดี๋ยวหนูสับให้ก็ได้
โอ้สับให้ฟรีสับให้ฟรีเหรอ300หนูสับเองเลยเหรอ เอานึกว่าหนูจะสับให้ฟรี
<laughs>
ถ้าอย่างเงี้ยมันเล็กไปใช่ไหมถ้าอย่างเงี้ยใช่ไหมหนูไม่ต้องหนูทำอย่างนี้เลย แล้วเศษมันทำอย่างนี้นะนี่นะ คือพอเหลือเศษมันแล้วเดี๋ยวเรามาทอดแล้วใส่จานขีดละ20ถ้าขายขีดละ20นะได้โคตรเยอะได้เยอะกว่านี้นะ ถ้าอันไหนมันสับ2 ชิ้นไม่ได้ใช่ไหมสับ2 ชิ้นไม่ได้อันนี้มันมีการอธิบายนิดนึง
ดีครับเพื่อน
เนี้ยถ้าเป็น3 ชิ้นมันก็จะเล็กไปใช่ไหม2 ชิ้นพอที่เหลือก็สับเป็นแบบนี้ แล้วก็มารวมกันไว้เยอะๆแล้วไปหมักแยกไว้แล้วทอดแยกขายเป็นขีดขีดละ20อันนี้กำไรเท่าตัว
ทุกอย่างต้องรู้จักประยุกต์ต้องปรับเปลี่ยนแปลงมาเพื่อนๆ
ขอบคุณนะคะที่ให้
แล้วหนูลองไปทำดูนะ ไปขายที่ไหนคนก็ลุมขายมันทั้งไก่ทอดไก่สดเนี่ยแหละ พรุ่งนี้300 ตัวใครจะสับ
เดี๋ยวจัดการให้ครับ
ไม่มาสับกี่โมงมาสับกี่โมง
คนละ 150
เดี๋ยวสับมาให้เลยครับ
สับไม้เลยนะ
มาจากร้านให้มาให้เลยครับ
สับไม้เลยแล้วก็ใส่ถุงละ10 โล10 โล10 โลอันนี้ก็ถุงละ10 โล
ครับ
แล้วมาเก็บตังค์กับพี่ยานะแล้วพี่ยาจะหมักแต่เช้าเลยแล้วทอดประมาณ9 โมง9 โมงพี่ยาจะทอดเลย4 กระทะพวกนี้นะ4 กระทะเลยพี่ยาจะสอนเนี่ยสอนคนเนี้ยสอนคนเนี้ย ก็คือสอนพี่เอกด้วยเผื่อพี่เอกอยากทอด นะ
เดี๋ยวลืมลูกชิ้นเลย
ไป คนไหนอยากเรียนเอา คนไหนอยากเรียน คนไหนอยากรู้มาเลยเดี๋ยวพวกนี้พี่ยาทั้งหมักทั้งสอนทั้งทอดเลยนะ
เพื่อน
4 กระทะเลยไปหาที่ไปด้วยไป
ไก่ย่าง10 บาทเพื่อน
เนี่ยอันเนี้ยรวมไปเลยเดี๋ยวพี่ยาเอา
300 ตัวที่ดูกำไร10,000ขั้นต่ำนะ
โอ้ยเชื่อไหม300 ตัวไม่พอพวกเนี้ยไม่พอใครจะเป็นคนนึ่งข้าวเหนียววะ
นี่เพื่อน
นั่นแหละปัญหาระวังนะ
ฮะ ใครจะเป็นคนฮะ นึ่งไปขายไปไหมพี่เอก
เนี่ยคนที่เขาเป็นพวกลูกอีสานอยู่ครับ
พี่เอกนึ่งไปขายไปไหม แค่ไว้เลยกระสอบหนึ่งแล้วก็นึ่งแบบ เป็นหวดๆอ่ะ
เรียงแถวเลย
ตักไปเรื่อยๆไว้บนหวดอ่ะเติมน้ำแล้วอุ่นไปเรื่อยๆกระดกกระดกมันเรื่อยๆแล้วตักแล้วขายเลย มันจะอร่อยห่อเป็นห่อนะแล้วแถมหอมเจียวนะข้าวเหนียวหอมเจียวห่อละ10 บาท
โอ้
รวยรวย
ย่อย
นี่แล้วจะสอนด้วยนะ สอนทอดข้าวเหนียวกับหอมเจียวห่อละ10 บาทไก่หาดใหญ่อะ เคยกินไหม เคยกินข้าวเหนียวหาดใหญ่ไหมใส่ไก่หอมเจียวอ่ะ
เคยครับ ครับ
แล้วแถมน้ำจิ้มห่อละ10 บาทสุดยอดเลยกำไรโอ้โห20,000น่าจะได้ 20,000น่าจะได้นะ